สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ช่องฮานอยรวยด้วยกันนะครับ สำหรับวันที่ 11 นะครับ ก็เข้าไปทั้งหมด 5 ตัวครับใช่ไหมครับ 5 ตัวมี 1 4 มี 8 1 4 8 7 2 5 8 7 2 รอบแล้วก็ 4 3 แล้วก็ 2 5 นะครับ แล้วก็ 2 7 นะครับ ไม่เข้า 2 ตัวคือ 19 กับ 26 นะครับ ตามต่อนะครับ ก็เป็นชุดที่เจาะมาจากเมื่อวานนะครับ 12 นะครับ เราก็จะนำเลขวันที่ 11 มาเจาะต่อนะครับ ดังนี้นะครับ คือสูตร0นะครับ โอเคนะครับ ก็รูดไปเลยครับ สูตรไม่เคยหายเกิน 2 วันนะครับ ไม่เคย มีแต่ว่า 5 วันติด 7 วันติด อะไรอย่างนี้นะครับ โอเค วันนี้น่าจะครบรอบกี่วันนะครับ วันนี้เลยหยุดเลยครับ มาต่อกันอยู่นะครับ ประมาณ 5 วันนะโอเค5 วันหยุด4 7 วันหยุดอะไรประมาณนี้แล้วค่อยๆนับดูนะครับ โอเค ก็วันที่ 12 สูตรหลักก็ยังเป็นสูตร0อยู่นะครับ เพราะว่ายิ่งไม่มาก็โอกาสที่จะมาก็ยิ่งสูงเลยนะครับโอเคก็เบิ้ลนะครับอยู่ในขอบเขตของ 4 วันที่บอกว่าจะมาเบิ้ลนะแต่ไม่ได้บอกว่ามาทุกวันนะครับ วันนี้วันอาทิตย์และวันที่ 12 ใช่ไหมครับ 12 พฤศจิกายนนะครับ 4 วันเนี้ยนะครับวันเสาร์ไม่มาวันอาทิตย์ก็น่าโอกาสก็จะมาสูงและเบิ้ลนะครับ โอเคนะครับ แน่นอนครับเบิ้ลที่จะมาตอนแรกก็ 88 99 แล้วก็ 66 44 นะครับโอเคนะครับ 88 99 66 44 ก็แคปไปเลยนะครับ ตัวเดียวกับเลขสรุปนั่นแหละครับแคปไปเลยครับโอเคไม่ต้องรอสรุปครับ ถัดมานะครับสูตรหลักไปแล้วนะครับศูนย์เบิ้ล ตอนนี้ก็มาเจาะดูทีละตัวเลยนะครับ4ฮานอยก็มีทั้งหมดเลขก็จะมีทั้งหมด8ชุดนะบนล่าง นะครับบนกับล่าง มี4ฮานอยก็เป็น8ชุดนะครับแล้วก็ตามทีละชุด ว่าชุด อย่างเงี้ยบน อันนี้คือเลขบนของ VIP นะครับแล้วก็มาแตกเป็นเลขนี้นะครับ ชุดนี้ชุดแรกปกติ14กับ17จะมาสลับกันแต่ตอนหลัง มีเลขนี้มาแซมนะครับมีเพิ่มขึ้นมาเป็น3พี่น้องตอนแรก14มา17มานะครับ เมื่อวานก็เลยให้14อยู่นะครับให้ก็เข้านะครับ ถ้าไม่ผิดเพี้ยนมากก็ให้ตาม17แล้วก็เผื่อ74 47ไปด้วยนะครับ 14มาแล้วถัดมาก็เป็น17หรือ47นะครับต้องเพิ่มตัวนี้ไปด้วยนะครับ จะสลับมากันจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราย้อนไปดูให้นะครับเช่น วัน17ล่าสุดมาเมื่อวันไหนนะครับ14กับ47ที่7 6 5วันที่4นะครับมี14 47มานะครับ มี14 47มานะครับ วันที่3ก็มี47มาโอเค ฉะนั้น17โอกาสสูงมากๆนะครับ เขียนสรุปนะครับ ไม่ค่อยมาซ้ำนะแต่ก็นั่นแหละครับอย่าประมาทนะครับ เด่นที่17นะครับลองก็ ไม่ลองหรอกครับเท่ากันเลยครับ47มาบ่อยช่วงหลังจะมาบ่อยนะครับ ชุดนี้แคปไปเลยนะครับ ถ้าไม่ทันก็ลองดูย้อนหลังนะครับโอเค ชุดถัดมา19ใช่ไหมครับเราไปทีละน้อยนะครับตามทีละน้อยตอนนี้อยู่ VIP อยู่นะครับ19แล้วก็กลับไปเลยนะครับเป็น91 94แล้วก็97นี่คือชุดตามของ เลข19นะครับมาน้อยไหนไม่ทราบนะครับ บางทีก็มาน้อยเดิมบางทีก็ไม่มานะครับไม่มีอะไรแน่นอน โอเคนะครับ91 94 97ถัดมา ชุดที่มาวันนี้2ครั้งนะครับ87มาจากอะไรครับให้อยู่นะ ก็มาจากชุด73 7 5 7 8นั่นเองครับ ตรงไหนนะครับ เมื่อวันที่10 75มาครับ ก็เลยให้แตกเป็น73 75 78แล้วก็มาจริงๆมาน้อยเดิมด้วยนะครับ แล้วก็มาน้อยอื่นด้วยนะครับก็บอกนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาน้อยเดิมนะครับ ถ้าจะเล่นชุดนี้ก็ต้อง4น้อยนะครับเล่นชุดเดียว ก็ได้ไป2เด้งแล้วเพราะ7 8 8 8 7มา2รอบนะครับ นี่ก็กลับให้แล้วนะครับพรุ่งนี้โอกาส ลองดูนะครับ73 73ไม่ได้เอาบ่อยนะครับ แต่ก็อย่าทิ้ง78 87นะครับ โอเค73 75 78นะครับขอบคุณแคปไปเลยนะครับ ถัดมา26นะครับ26 26ก็ตามเป็น62ไม่มีอะไรนะครับเลขนี้ ไม่มีพี่น้องนะครับโอเคเขาจะค่อยๆโผล่มานะครับ จะค่อยๆโผล่มา เรื่อยๆครับมาประมาณ3วันมาทีอ้าวเนี่ยวันที่7ใช่ไหมเป๊ะเลย3วันที่บอก7 8 9 10 11 3 4วันโผล่มาทีนะ3วันโผล่4วันโผล่ ถัดไปนะครับ25มาอีกแล้วเนี่ยครับชุดนี้จริงๆเล่นได้ตลอดเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรเลย ถ้าฟัง2-3 วันก็จะรู้แล้วล่ะครับน่าจะแตกเลขเอ็นไปได้แล้วนะครับ มาอีกแล้วชุดนี้23 25 28มาอีกแล้วครับตามไป วันที่8 2วันที่8ธันวา28 25วันที่8ก็คือมีออก28 52วันที่9 52 52วันที่10เว้น1วันพักผ่อน วันที่11ก็มานะครับ ชุดนี้ออกดีมากนะครับ <coughs> นะครับเมื่อวันที่10ไม่มาผมก็เลยให้25ไว้นะครับ ในบทสรุปนะครับ คิดว่ามาก็เลยให้ไปเลขหนึ่งตรงเป้งเลยนะครับ เข้า25ตรงๆเลยนะครับ เพราะว่าก็คือเป็นชุดที่ออกบ่อยนั่นแหละครับไม่มีอะไรนะครับ ถ้าหายไปวันหนึ่งชุดนี้ก็จะกลับมาอีกนะครับ ใครจะตามชุดนี้ชุดเดียวก็ได้นะครับแต่ไม่ใช่ทุกวันนะครับก็บอกแล้ว นะครับแต่ว่าพรุ่งนี้ก็โอกาสมาสูงอยู่นะโอเคถ้ามา3วันก็หยุด ก็จะหายไปนะครับ โอเคต่อมา27ก็เข้าจริงๆนะครับถัด ก็แตกมาจาก21เห็นไหมครับเป๊ะเลยนะครับชุดแตกของเขา21มาครับก็ผมก็แตกให้เป็น24 27ก็เข้าจริงๆนะครับ ก็บอกที่บอกแล้วมันไม่จำเป็นต้องออกในเดิมนะครับ แต่โอกาสหน่อยเดิมก็มีนะครับไม่มีแน่นอนนะครับ ก็มาจริงๆนะครับ2772นะครับที่ให้ไปเมื่อวันที่10วันที่11ให้ตามจากเป็นเลขตามจาก21นะครับก็เข้าที่27ก็ลองดู24นะครับชุดนี้21 24 27นะครับอาจจะเน้นไปที่24ก็ได้นะครับ พี่น้องเข้ามาแล้ว2คนก็เหลือเนี่ยนะน้องท้องนะครับ24โอเคนะครับ ต่อไปวันนี้จะเยอะนิดนึงเพราะว่าเลข อาจจะหมดแล้วครับหมดแล้ว43 43ก็มาเห็นไหมครับ43ก็มา เป็นเลขเก่านั่นเองนะครับ นี่คือพี่น้องของ43นะครับ43 45 48ตามเลยครับ อาจจะมาหน่อยเดิมนะครับอาจจะมาหน่อยเดิมนะครับ ลองดูนะครับ จะมา อาจจะนะครับแต่ให้ชัวร์ก็เล่นนะครับก็ต้องตามทุกหน่อยนะครับ ชุดนี้ชุดเดียว ครับ หรือรอก็ได้นะครับ1 2 3ไม่มาโอกาสที่จะมาหน่อย4ก็สูงขึ้นนะครับ ถ้าใครตามชุดนี้ โอเคนะครับ43 45 48 แล้วก็หมดแล้วใช่ไหมครับโอเคหมดแล้วอ๋อ5โทษที53 58หายไปนะครับ ก็กันไม่เลยครับลองดูนะครับอันนี้เป็นชุดกันนะครับ เหมือน25ที่ให้นะครับ เป็นชุดที่ออกบ่อยกันเขาก็น่าจะกลับมาอีกนะครับเขาน่าจะกลับมาอีกก็คือชุด35นะครับที่ออกไปเมื่อวันที่10นะครับ38แล้วก็58โทษ358นั่นแหละครับโอเคนะชุดนี้ หายไป1วันนะครับเมื่อวันที่10ก็เป็นสูตรตามนั่นแหละครับวันที่12ก็ลบ2ก็เหลือวันที่10ก็เป็นเลขตามผมเลือกชุดนี้ตามชุดนี้นะครับ โอเค พอเมื่อวันที่10มี85ออกมาถึง2ตัว2ครั้งนะครับเราก็เลยตามชุดนี้นะครับ โอกาสที่จะ มาอีกครั้งในวันที่12ก็จะสูงขึ้นนะครับโอเคเรียบร้อย นะครับ ก็ ไม่น่ามีอะไรนะครับ ก็ขอบคุณสมาชิกทั้งสมาชิกที่เพิ่มขึ้นมาในวันนี้ และสมาชิกที่ติดตามเป็นประจำขอบคุณมากนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วก็เรื่องสมัครสมาชิกก็ยังรับอยู่นะครับรายปีนะครับ ทักเข้ามา NONG นะครับก็มีทั้งนิเคอิแล้วก็จีนนะครับเข้าจริงนะครับ3700 ID นะครับ ก็สวัสดีครับ